สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับ นิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9ก็คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับเราก็มาดูผลออกของวันที่ 16 กันก่อนเนาะ นะครับวันที่ 16 เดือน 9 นะครับ นิเคอิเช้า VIP นะครับผลออก 08443 นะครับ 084 นะครับ 43 08443 ก็เข้าที่เลข 8 เนาะเลข 2 ไม่เข้านะครับ เลข 2 ไม่มามาที่เลข 8 ส่วนชุดวินนะครับก็ 84ครับ84ถ้าผมจับผมก็จะจับชุดนี้เนาะเพราะว่าผมไปเน้นที่เลข 2ถ้าจับก็จะจับได้ 84 ชุดนี้นะครับ สำหรับ นิเคอิเช้า VIP ก็ไปเน้นในผิดตัวเนาะตัวที่เน้นไม่เข้านะครับ ครับต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP ผลออก 19077กับ77ก็มี1มี9เนาะแต่ว่า มันไม่ไปเข้าข้างหลัง นะครับมันไปเข้าข้างหน้า3ตัวก็91นะครับก็เน้นถูกตัวนะครับแต่ว่ามันไม่เข้าข้างหลังเนาะ นะครับ ส่วนหนึ่งก็เข้าวิ่งอย่างเดียวนะครับ ก็เอาศูนย์มาข้างหลังเลยนะครับก็เลยหลุดไปนะครับสำหรับแนวทางนิเคอิบ่าย VIP ก็เข้าแค่เลขวิ่งเนาะไม่เข้าลูดนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่ 17 นะครับ วันที่ 17 เนาะนะครับ 17 เดือน 9 พ.ศ. 2568แนวทางนะครับ นิเคอิเช้านะครับ VIP แล้วก็ นิเคอิบ่าย VIP ก็2แนวทางนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แนวทางผมก็พูดไปแล้วนะครับต้นคลิป ก็เป็นการคิดการคำนวณนะครับ การวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ครับก็มาดู นิเคอิเช้านะครับ ของวันที่ 17 เดือน 9 เนาะ ชุดวินวันนี้ได้เลข 67289นะครับ ชุดวิน 67289ครับชุดวินส่วนเลขเด่น ได้เลข 6 กับเลข 7 นะครับ ใครชอบเลข 6 ก็จับที่เลข 6 เนาะจะเป็น 62 68 69 หรือว่า 6776 มาด้วยกันนะครับ จะเป็น 4 ชุด แต่วันนี้ผมเน้นให้ที่เลข 7 นะครับ ก็จะเป็น 72 78 แล้วก็ 79 ก็ 76 อีกชุดหนึ่งเนาะเลขเด่นมาด้วยกันก็อย่าลืมนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้ก็คือ 72 78 79ส่วน 3 ตัวนะครับ ก็จับไปที่ 679 เนาะ ขอไปครับ 672 หรือว่า 679 ก็ได้นะ 6 กับ 9 มันชอบมาด้วยกันระวังด้วยนะครับ 672 3 ตัว หรือจะเป็น 276 ก็ได้นะครับเนี่ย 76 เลขเด่นมาด้วยกันชุดนี้ผมไม่ได้จับนะครับ ก็มันอยู่ในนี้อยู่แล้วเนาะ ใครก็สามารถจับเพิ่มเติมได้ก็เป็น 4 ชุดนะครับ ที่เน้นได้ก็คือชุดนี้นะครับ 72 ก็ไปกันต่อที่ นิเคอิบ่าย VIP นะครับ ส่วนบ่าย VIP วันนี้ชุดวินนะครับ ได้เลข 27349 นะครับ 27349 ส่วนเลขเด่น ผมให้ที่ 2 กับ 7 2 แนวทางนี้ชนกันที่เลข 7 นะครับก็ระวังเลข 7 ไปด้วยเนาะสองแนวทางเลยนะครับ แต่แนวทางนิเคอิบ่ายนะครับผมเน้นในที่เลข 2 ชอบเลข 7 ก็ 73 74 79 นะครับ เน้นในที่เลข 2 เนาะก็จับไปที่ 23 23 24 29 ส่วน 3 ตัวนะครับผมจับให้ที่ 7 2 4 ตามนี้เนาะ ก็เน้นในที่ 24 นะครับ 24 ส่วนเลขเด่น เน้นในที่เลข 2 ใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาได้ในชุดวินนะครับ ซึ่งตัวประกบผมไม่ได้จับเนาะจะเป็น 34 39 49 นะครับที่ไม่ได้จับตัวนี้ก็เหมือนกัน 28 29 89 นะครับ ตัวประกบ ถ้าจับในชุดวินทั้งหมดได้ 10 ชุดนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็ แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีในวันที่ 17 เดือน 9 นะครับพ.ศ. 2568 ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ